ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนเราเกิดมา ย่อมมีแรงแห่งความปรารถนา แรงอธิษฐาน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา เพราะนั้น เพราะ ความปรารถนาของคน มีพลังกายและมีกำลังใจ ที่จะให้เกิด ความสมหวัง เราท่านทั้งหลายก็ ต้องตั้งแรงแห่งความปรารถนา ฉะนั้นท่านผู้รู้ท่านกล่าวว่าแรงปรารถนาของคนเนี่ยมีได้ทุกคน ว่าหนึ่ง ในชีวิตเราอยู่เนี่ยขอให้ เป็นผู้มี ชีวิตใหม่ นั่นก็หมายถึงว่า สิ่งใดก็ตามทั้งชีวิตเราที่เราอยู่มาแล้วเนี่ย มันอาจจะผิดหวังบ้าง มันอาจจะสมหวังบ้าง มันอาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้าง ล้มเหลว ดีใจเสียใจ สมหวังผิดหวัง นั่นก็เป็นเรื่อง ธรรมดาในชีวิตของคน แต่ท่านให้ปรับว่าเมื่อมีแรงปรารถนาว่าขอให้มีชีวิตใหม่นั่นก็หมายถึงว่า สิ่งใดก็ตามที่เราทำมาแล้วอาจจะเคยพลาดพลั้งเผลอ ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเราว่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่เนี่ย ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีที่เป็นมงคล นั่น ก็คือการปรับปรุงชีวิตตนเองให้ ประดุจว่าเป็นคนที่เกิดมาใหม่ ประการที่สอง ขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่แล้วยืนยาวนาน การเป็นผู้มีชีวิตอยู่ยืนยาวนานนั้นน่ะ ก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่แรงปรารถนาอาจจะสมหวังได้ก็เพราะว่า ได้หลายประการว่าหนึ่งเราอยู่แล้วเนี่ย การที่จะมีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวนานนั้นเราต้องไม่ประมาท เราต้องไม่พลาดพลั้งเราต้องไม่เผลอ คอยระมัดระวังตนเองอยู่ตลอดเวลา อยู่ด้วยความไม่ประมาท มีหลักธรรมในชีวิตประจำใจตลอดเวลาว่าถ้าเราขับรถ เราหลับในเราก็ตาย เราไม่จับพวงมาลัยเราก็ตาย เราไม่ได้สนใจวิถีทางในชีวิตที่เรากำลังขับ ชีวิตเราก็อาจจะล้มหายตายจากหรือพิกลพิการได้ในอนาคตการอันใกล้เพราะฉะนั้น แรงปรารถนาในชีวิตขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนอย่างยืนยาวนานเนี่ย ก็มีความหมายที่จะใช้พร้อมไปกับหลักธรรมนั่นเป็นประการที่สอง ประการที่สาม ขอให้ข้าพเจ้ามีหนทางในการทำมาหากิน แรงผลักดันในการทำมาหากินนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตในการ ครอบครองชีวิตครอบครองเรือน การที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขนั้นจะต้องมีหน้าที่จะต้องมีการงานทำ เพราะนั้น การมีการงานทำเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์ สร้างตนให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองสังคมและครอบครัว คนว่างงานคนไร้งาน ทั้งที่มีสติปัญญาไม่ได้เสาะแสวงหางานทำหรือจะทำงานอะไรก็เลือกงานว่ายังไม่เหมาะสมแก่ตนเองไม่เหมาะสมกับความรู้ของตนเอง ในที่สุดก็กลับไม่ได้ทำงานอะไร นั่นชีวิตก็อยู่เป็นเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นแรงอธิษฐานจิตว่าการทำงานชีวิตความเป็นอยู่ของข้าพเจ้า ขอให้มีการดำเนินการชีวิตในหน้าที่การงานโดยปราศจากวิบัติและอุปสรรคขวากหนาม ก็จะเป็นหลักธรรมที่ ช่วยให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองได้อีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนั้นน่ะ ขอให้ข้าพเจ้ามี โภคทรัพย์ มีทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน คนจะมีทรัพย์ได้ ก็มีคุณธรรมหลายประการว่าหนึ่งต้องขยันหมั่นเพียร ต้องไม่ดูหมิ่นเงินน้อยต้องไม่นั่งคอยวาสนา ถ้า เรามัวดูหมิ่นเงินน้อย นั่งคอยแต่วาสนา จะทำอะไรก็สุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายอย่างไม่ประหยัดไม่ระมัดระวัง แรงปรารถนาก็เสียเปล่าเพราะนั้นการที่เรามีความปรารถนาว่าหนึ่งโภคทรัพย์ให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติ การเงินการทองหามาได้อย่างอุดมสมบูรณ์มีงานมีเงินเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวนอกจากนั้นการมีโภคทรัพย์ภายนอก ทรัพย์สินเงินทอง ที่อยู่อาศัยบ้านช่องยวดยานพาหนะเครื่องใช้สะดวกสบายแล้วเนี่ย ก็ต้องมี อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน ประคับประคองใจเราด้วย ชีวิตจึงจะอยู่ได้ ก็จะได้บริโภคบริหารซึ่งโภคทรัพย์นั้นจะอุดมสมบูรณ์มันก็ต้องมีอริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน ด้วยจึงจะมีความหมายนั้นเป็นอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าขอให้ข้าพเจ้านั้นน่ะ มีพละกำลังเข้มแข็งแกล้วกล้า แรงปรารถนาของคนก็มีความตั้งใจว่าขอให้ข้าพเจ้ามี พละกำลังประดุจดั่งช้างสาร มีกำลังกายมีกำลังใจ เพื่อเสาะแสวงหาเลี้ยงชีวิตของตนและบุคคลที่เราได้รับผิดชอบเช่นบิดามารดา ภรรยาสามีหรือบุตรธิดาและบุคคลที่เป็นวงศาคณาญาติที่เราต้องรับผิดชอบเกี่ยวข้องผูกพันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นการมีกำลังกายกับมีกำลังใจอย่างอุดมสมบูรณ์นั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในชีวิต นั้นการที่จะทำให้แรงอธิษฐานว่ามีกำลังกายให้แข็งแรง ทั้งกายทั้งใจเนี่ยมีกำลังกายประดุจดังช้างสารน่ะ เราก็ต้องไม่ประมาทเลินเล่อพักผ่อนให้ดี อยู่ให้สะดวกสบายเวลากินก็กินเวลานอนก็นอน เวลากินเราไปเที่ยวเวลานอนเราก็ไม่นอนอย่างเงี้ยมันก็ ชีวิตแรงความปรารถนาก็ใช้ไม่มีประโยชน์ในคุณธรรมในข้อนี้เพราะฉะนั้นการที่จะมีกำลังกายมีกำลังใจดีมีพละกำลังเข้มแข็งแกล้วกล้าต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายได้เราก็ต้องมีคุณธรรมประจำตัวเราด้วยนั่นเป็นข้อสำคัญอีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนั้นขอให้เราไม่เจ็บไม่อับไม่ดับไม่ตกไม่จนไม่สิ้นไม่ตายไม่พับไม่มืดไม่ดำชีวิตคนเราจะอยู่ยืนยาวนานได้นั้นเนี่ย คนไม่ตายน่ะไม่มี ตายทุกคน แต่เมื่อมีแรงปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าไม่เจ็บไม่อับไม่ดับไม่ตกไม่จนไม่ตายไม่มืดไม่พับและไม่ดำนั่นน่ะอันหมายความว่า คุณธรรมในใจเราต้องมีด้วย เราอยู่แล้วเนี่ยคนไม่ตายไม่มีแต่ตั้งแรงปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าอยู่จนเฒ่าแก่ชรา จนหมดอายุไข แล้วถึงจะสิ้นชีวิตแต่ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่เนี่ย เราก็สร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ตนเอง ตั้งกายให้ดีทำอะไรก็ตามไม่ให้เดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่คนอื่น ด้วยการเบียดเบียนด้วยกายก็ดีนั่นการกระทำอะไรจะพูดอะไรก็ดีไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยใจ ให้ชีวิตนี้อยู่ดีมีสุขปราศจากการพูดอันที่ไม่เป็นมงคล และประการที่สามก็คือ ทำใจให้สบายทำใจให้เป็นสุขไม่โลภ ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่เห็นผิดจากทำนองคองธรรมเป็นต้น ถ้าเราตั้งแรงปรารถนาเราไว้อย่างนี้แล้วเนี่ย ชีวิตเรา ก็จะไม่เจ็บไม่อับไม่ดับไม่ตกไม่จนไม่สิ้นไม่ตายถ้ามีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาทำจิตใจเบิกบานให้สดใส ชีวิตเราไร้มลทินชีวิตจะมีความสุขความเบิกบานในชีวิตก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตอยู่และยืนยาวนานได้อีกประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนั้นก็คือ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจาก ทุกโศกโรคภัยอุปสรรควิบัติทั้งหลายอันตรายทั้งปวง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลให้สมบูรณ์พูนผลด้วยวาสนาบารมีชีวิตครอบครัวหน้าที่การงาน คนเราจะได้แรงปรารถนาเนี่ยจะปราศจากทุกโศกโรคภัยได้เนี่ย เราก็ต้องมีข้อประพฤติปฏิบัติในตัวของเราเอง ให้มั่นคงมีหลักธรรมอยู่ด้วยความไม่ประมาท คนประมาทก็เป็นคนที่ตายไปแล้ว คนไม่ประมาทแม้ตายไปแล้วก็ประหนึ่งว่าเราเขาเหล่านั้นท่านเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่เพราะนั้นแรงแห่งความประมาทนี่แหละ ทำให้คนแม้ยังไม่ตาย ก็คือตายแล้ว และคนที่มีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาแม้ตายไปแล้ว ก็ยังเหมือนว่ามีชีวิตอยู่เพราะว่าตลอดระยะเวลานั้นที่ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ตลอดที่มีชีวิตอยู่ทำประโยชน์ตลอดเวลาแล้วไม่ประมาทในคุณธรรมตลอดเวลา ชีวิตแม้ตายแล้วก็ประหนึ่งว่ายังมีชีวิตอยู่เพราะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่างในขณะนี้เราเองทุกท่านเนี่ย คุณธรรมที่พูดมาเนี่ยมันเป็นแรงปรารถนาของคน ยิ่งณขณะนี้ เราทุกคนหวั่นกลัวเรื่องโควิด -19 กำลังลุก หนักระบาดมากเพราะนั้น อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรา ท่านทั้งหลายถ้าความดีท่านมีพอแรงอธิษฐานจิตให้มั่นคง ความดีที่สร้างไว้บุญกุศลที่ทำมา ทุกอย่างก็จะแคล้วคลาด แม้เราจะตายวันนี้จะตายวันพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้อง หวั่นหวาดหวั่นกลัวในเรื่องของความตายเพราะมันเป็นของที่ใกล้ตัวแต่เมื่อเราระมัดระวัง ด้วยตนเองอยู่เสมอ ไม่พลาดพลั้งไม่ประมาทคอยดูแลตัวเองทางนอกนั้นเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคม ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ไป แพร่ระบาดกับคนอื่นเมื่อเรายังไม่เป็นเราก็ระมัดระวังตัวเราอย่าให้ไปเป็นจุดเสี่ยงและต้องแพร่ระบาดโรคภัยไข้เจ็บที่มันกำลังหนักอยู่ในขณะนี้ เราตั้งใจอยู่ในคุณธรรมทั้งหลายไม่ประมาทไม่กลัวจนเกิน กลัวจนหวาดหวั่นจนวิตกกังวลจนไม่กินไม่นอนไม่อยู่ในสุดท้ายแล้วเนี่ย โรคซึมเศร้าก็ถามโรคภัยอย่างอื่นก็ตามมา หลายคนกลัวเป็นโควิด แต่ในที่สุดพอรู้เป็นโควิดกับฆ่าตัวตายโดดตึกตายกินยาตาย นั่นก็มีอีกมากมายแทนที่กลัวโรคภัยไข้เจ็บ จะทำลายเราด้วยโรคโควิดแต่กลับไปถึงที่ตายไปตายอย่างอื่นเสียนั่นก็คือไม่พ้นจากความตายเพราะนั้นถ้าคนเราอยู่ในโลกนี้จะอยู่ที่ใดก็ตาม โรคโควิดจะมาหรือไม่มาถ้าเราระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ไม่ประมาทกาดไม่ตก ล้างมือให้สะอาด กินร้อนช้อนเราแยกหมู่แยกคนอยู่ด้วยความระมัดระวังจะอยู่กับใครก็ต้อง ระมัดระวังด้วยความประมาทมีคุณธรรมประจำใจเสมอ ชีวิตเราก็จะอยู่อย่างยืนยาวนานไม่ต้องหวาดหวั่นด้วยความตายหรือโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาเยือน ขอฝากคุณธรรมอันนี้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้นำไปพิจารณาแล้วบอกตนเองแล้วสามารถจะบอกลูกหลานและคนอื่น ในโอกาสต่อไปขอเจริญพร